สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาที่ ท่าข้าม บางขุนเทียน นี่มาดูนี่ มะม่วง พันน้ำดอกไม้ เขาปลูกกันในเมืองนะครับ ไม่ใช่สวนนะครับเขาปลูกได้ยังไง ลูกขนาดนี้หวานฉ่ำลูกใหญ่เดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ คุณสุรชัยครับผมเดินเข้ามาเนี่ยนี่ในเมืองนะฮะ
ครับ
เห็นบ้านพี่มีปลูกมะม่วงมีปลูกลำไยมีปลูกเงาะ โอ้ยเยอะแยะเลยเนี่ยทีนี้ถามนิดนึงว่า ในสวนที่ปลูกมะม่วงเนี่ย ทำไมจึง คิดจึงปลูกมะม่วงในสวนบ้าน
อ๋อเพื่อความร่มรื่นในในบ้านนะครับ
ในความร่มรื่นในบ้านใช่ไหม
ครับได้ได้ร่มรื่นได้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 ทำเอ่อภารกิจด้วยครับ
อ๋อแล้วมะม่วงที่ปลูกเนี่ยเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรครับ
มีเขียวเสวยน้ำดอกไม้มันขุนศรีสารยา
อ๋อแล้วทีนี้ว่าในส่วนของปลูกเนี่ย ตอนนี้การดูแลรักษาเนี่ย ได้ข่าวว่าพี่ใช้ได้ผลจริงใช้สารอะไรครับ
ใช้สารฮิวเมทเทวดาครับ
อ๋อใช้เทวดา
ครับ
แล้วในส่วนเนี้ยที่พี่ปลูกมะม่วงเนี่ยใช้สาร โพแทสเซียมฮิวเมตตาเทวดาเนี่ย
ครับ
ส่วนที่เป็น ลูกเนี่ย เทคนิคพี่การใช้ใช้ยังไง
ใช้ฉีดพ่นด้วยครับใช้ฉีดพ่นกับราดราดที่พื้น
จะ ถ้าที่พื้นใช้แบบน้ำ
ครับใช้แบบน้ำใช้แบบ
อ่า
แล้วก็ใช้แบบผงด้วยครับ
แบบผงด้วย
ครับราดปรับดินนะครับ
ไร้ปรับดินด้วยใช่ไหม
ครับ
อ๋อการทำมะมะม่วงการดูแลรักษาเนี่ยพี่ใช้สาร ตัวไหนครับพี่ใช้ตัวตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช้ใช้ตัวนี้ตัวนี้ครับ
ตัวนี้คือ โพแทสเซียมฮิวเมตตาเทวดาตัวเนี้ย เนี่ยมันสองตัวหรือเปล่าครับพี่
สองตัวครับมีอีกตัวหนึ่งครับ
มีตัวหนึ่งคือตัวสีส้ม
ครับ
เบนโทไนท์
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ทีนี้ไอ้สองตัวเนี้ที่พี่เอาไปใช้กับมะม่วงเนี่ยแล้วมัน มันเป็นยังไงบ้าง ที่ใช้ทุกวันเนี่ย
อ๋อ มันได้รสชาติครับ
ได้รสชาติด้วยนะ
ได้รสชาติลูกใหญ่ด้วย
อ๋อ ลูกใหญ่ด้วย
ลูกใหญ่ด้วย
อ๋อรสชาติลูกใหญ่
อ่าครับ
แล้วแล้วในส่วนนี้พี่พี่ทำยังไงเนี่ยทำยังไง
แล้วผิวสะอาด
อ๋อมันทำให้ผิวสะอาดด้วย
อ่าทำให้ผิวสะอาด
แล้วแล้ววิธีการใช้พี่ใช้ไง
ใช้ผสมน้ำครับ
ผสมน้ำกันสองสองอย่าง
ครับราดราดราดแล้วก็ฉีดด้วย
รวมกัน ราดเลย ราดด้วยฉีดด้วย
ใช่
อ๋อ มันทำให้ลูกใหญ่ ผิวสวย
อืม
ลูกใหญ่ผิวสวย
รสชาติดี
รสชาติดีด้วย นอกจากใช้กับ มะม่วงแล้วยังใช้กับอะไรอีก
ใช้ ชมพู่
ชมพู่
ครับชมพู่
แล้วอะไรอีก
ก็มีมะม่วงกับชมพู่เนี่ยครับ
ล่ะ
ชมพู่ก็ใช้ชมพู่มะเหมี่ยวด้วย
อ๋อแล้วเป็นไงใส่ให้มันลูกให้มันแตกดอกขึ้นใช่ไหม
ก็ก็ดีครับ ติดดีติดดี
อืม ทำไมจึงใช้ทำไมจึงใช้ เพราะอะไร
พี่ปุ๊กแนะนำ
อ๋อมีคนแนะนำมาให้
ครับ
มีคนแนะนำมาให้ว่าใช้ตัวนี้แต่ไม่ได้เคยใช้เลย
ครับ ครับ อ่าไม่เคยใช้เลย
อ๋อถึงมาใช้ตัวนี้
เพิ่งเคยใช้
อ๋อใช้แล้วมันได้มันได้
รู้สึกว่าได้ผล
ได้ผล
อ่ารู้สึกรู้สึกว่าได้ผลชัดเจน
ชัดเจน จากปากพี่เองนะ
ครับได้
ว่าพี่ใช้มานี่คือได้ผลจริงๆได้ผลในเรื่องของการใช้ปุ๋ยตัวนี้
ได้ผล ครับ
นะท่านผู้ชมครับนี่คือ คุณสุชัยเขาบ้านในกลางเมืองเอามาใช้กับ มะม่วง ได้ผลยังไงจากปากพี่จริงๆนะฮะ
ครับ
โอเคผมขอบคุณสุรชัยนะครับ ว่าได้แนะนำการใช้โพแทสเซียมฮิวเมตกับ
ครับ
พัฒนาที่ใช้กับ มะม่วง
ครับผม
นะฮะขอบพระคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ นะครับสวัสดีครับ
ครับผู้ชมครับแหมวันนี้ผมมาถ่ายทั้งมะม่วง ทั้งลำไย เกษตรกรเขาใช้นี่ โพแทสเซียม ฮิวเมตตาเทวดาชนิดน้ำและชนิดผงโพแทสเซียมฮิวเมตชนิดผง แล้วก็ชนิดน้ำ ใช้ยังไง นะครับได้ประโยชน์ยังไงได้ผลยังไง ก็ได้ฟังจากเกษตรกรพูดแล้วนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ